ข้อ 2 50 คูณเศษ400ส่วน100ทำการตัดศูนย์ตัวส่วน1ตัว ทำการตัดศูนย์ตัวส่วน1ตัวก็ต้องทำการตัดศูนย์ตัวเศษ1ตัว เท่ากันนะคะ ทำการตัดศูนย์ตัวส่วน1ตัว ก็ต้องทำการตัดศูนย์ตัวเศษ1ตัว ตัวส่วนเหลือ1นำ50คูณ4ค่ะ4คูณ0ได้ 0นำ4คูณ5 4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น8 4คูณ3เป็น12 4คูณ4เป็น16 4คูณ5เป็น20 50คูณ4เท่ากับ200 200ส่วน1ก็คือ200ข้อ 2 50คูณเศษ400ส่วน100เท่ากับ200อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ